ค่ะกำลังรอคลิปพี่หมอน้ำหวานอยู่ใช่ไหมคะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่โชคดีและดวงดีมากๆค่ะมาดูกันวันนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ให้5ใบนะคะพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เพราะฉะนั้นตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและดูคลิปนี้ให้จบนะคะมาดูกันว่าไพ่ของคุณดวงชะตาของคุณในช่วงเร็วๆนี้เป็นอย่างไรนะมาดูไพ่ใบแรกกันเลยไพ่ใบแรก10ถ้วย คุณเป็นลูกขององค์พระพ่อพิฆเนศมีใครบนบานศาลกล่าวขอพรจากองค์พระพ่อพิฆเนศไหมจะสำเร็จนะคะตรงไหมคุณมาดูคลิปนี้คุณขอจากองค์พระพ่อพิฆเนศหรือเปล่าขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ศรัทธาท่านมากๆและชอบอธิษฐานขอพรจากท่านนะคะท่านบอกว่าท่านรับรู้และความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนคุณขอเกี่ยวเรื่องอะไรความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จเรื่องการปลดหนี้เรื่องการเงินหรือลงทุนทำธุรกิจขอให้ได้เงินก้อนโตนะคะจะสำเร็จอย่างแน่นอนท่านบอกว่ารับรู้จะประทานพรนั้นให้สำหรับคุณนะเรื่องการเงินด้วยนะคะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินภาระหนี้สินทุกสิ่งทุกอย่างคุณคาดหวังจะให้มันมีแนวโน้มไปในทางที่ดีขึ้นรวมถึงทั้งลงทุนธุรกิจการงานทุกสิ่งทุกอย่างของคุณอยากให้มันเห็นเงินอยากให้มันเห็นกำไรนะคะมาดูอีกใบหนึ่งใบที่4ก็คือการงานของคุณนะคะไพ่ใบนี้นะคะ8ไม้เท้าการงานของคุณจะมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนและความสำเร็จจะเข้ามาหาคุณค่ะนะคะมาดูใบสุดท้ายขึ้นไพ่ Temperance แปลว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณกำลังมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนรอคอยอีกสักนิดชีวิตของคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครเข้ามาแล้วเห็นไพ่ใบนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้และขอให้คุณโชคดีค่ะนะคะ